อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแดงน้ำกันก้อยเนื้อก้อยเนื้อจุ่วเพียจุ่ยมามามาเอฟซีเอฟซีอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อมากินน้ำข้าวน้ำตาลน้ำยายน้ำปลาน้ำลุงน้ำระบาวน้ำสาวขึ้นมาไปสบายดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อมาในจุ่ชุกแต่ปีนสำราปีนสำรา เขาบองวัจุสซุกป,ปิงน้ำตกปิงน้ำตกส่อเสียนมากเพราะว่ามีแจวเปียระปิงน้ำตกตกตากตกปิงน้ำตกมันจะกินกับอดิเป็นบ่ ที <laughs> <S S so ่เด so ็กน้อยส่วนในเรื่องของส่วนต่าเรื่อนเนาะน้อยหนึ่งเก็บมากินนะเด็กปรชนนะกัญยาบไดายาติคฟักได้ลายโดดตุ๊บใส่ฟักได้ลายโดดเด้อพี่น้องมาเด้อเสร็จเสร็น้ำกันเด้อซัมดาเลยปีกน้ำตกเด้อมาเนี่ ยินสีอีกแล้วจำเจ้าพี่อ่ะโอ้โหเชิมนี่หขาทำไป ไม่ตองกินดิบนจัปราตาเมิ่งจัปตากักลเม่ดจะกินเขาฮะห้องดี กันกินใบพักอีกเลือดสองสามใบพักอีกเลือดปลูกง่ายง่ายแ่เน่เนาะเอาไปตะกอนเนาะเจียนเมื่อกี้เกิดนันเป็นดินบะดินม่จากินนเชียเ็ต้องกิน แต่มันทนนสร้าเอาดินในกลางบ้านปลูก <c oughs> มันทนอยู่แล้วพีระางคนหนักต้องเชิ่มโปรตุ่มอ่ะ ว่าอันจานั้นเนี่ยเกาะซามอเกาะจเจอกนั้น,น,ออนอจอญีปุ่นวะเนี่ยเกาะหอมกซมิ่าซูซูซมิเอะมันซซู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 ซซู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 ก dip ở trầm Nó trên này có lại nó không mà mẹ うん.เข้ากัน.ตรงมั้ย.うん. Tất cả. Tất cả các giáo ạ. าไปกินกันแล้วนะจ๊ะอะไรบวบเมือแบอบดูแก่จิ้งไหมประกาศกับมนนันเขนะ้ากันได้เนี่ยมันคือซาชมีเอาไปพ่นน้ำมันหมกักสีดังนะบ้ คือจะำเห็นเนาะงามๆอาการงามงามขนาดพ่วแม่ไปเนาะชินโตกใส่แห้ง,งามเอ้ยันีเอาในพักไปหวาลืมพากไปกินี่ยแต่ว่าปีแต่มันนก็เปือนออกว่า มันหวาน,านหนาทึ่งออกอยู่กินบัวบกมันเป็นช่องสำป็นยังบม่ได้ขายอีกยังข้ามไปนะักไปก็ได้ขายอยู่นะั่นะข้ามไม่มีเวลา เดีกคล้ายผมมีเด็ดด้เรียบอยู่เจีบปลยังอยู่ค่ะเจีบผลเท่าอย่างอยูอย่แล้วนั่นเป็นปลาที่ยังปลาแห้ปลาแห้งไปกิน้วก็ เป็นยากนเมันจ <c oughs> ันชอบกินย่างตัวว่าก็มก็จมอย่างนานม็กซิโกมันคือยากนะเห็นสูกินคือยากมันบิ้งทุกคลิปเดียมันกระพัวมันดังเบิรงมาเด้อครับ ตาไปตาเลยกินเขายำม,มีคำวัางไงเพื่อพีเพือ่อนอกนี่หัวเรว่ะฮะนี่เนะขึ้นเน่ะนี่นี่คน กินเด็ดยิปคามอลายพุทธโเบิุนม่อย่างนั้นตรงไปกินข้าปป่นปานมือปงอาโเก้ันจะเป็นดอกุ่อนดอกมันก็ม่แดงมันดอกลำพักกาดันกุกเขียนบุมีบุ้่ สังนางแคทมีนเหรเขาหูเยอ่เนาะคุดไปกินเน่ะ<า>กระปุกกระแปะเขาบอยอื่นูนี่นกงก็ไม่ พวบวกเอาไว้ดิปเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ทุกเย็นทุกแข็งเอามานึ่งกินแซ่บคือเข่าเด้อแซตจะเป็นแซตของเขาไว้กินได้อินตี้ล่ะกินได้ปกอินตี้ละ คุณเฮากินได้ตรงมีพลังเนี่ยบอกพ่อแม่พี่นอ้องใครกินบ่ได้บุมีพลังเนะี่ยมากินด้ปากกัน จำาจ่างเน็ตแกออกปาดพ้ากินเดือดกับใบเดืองเลยละ่ะกินมันี่ดนนะปูง่ายง่ายหรอแต่ก่อนเออ้าปูว่านง่ายไงให้หหพี่ให้น่ออืม แซ่บเดือดผมเองไปเรามือเตอมับวชเนี่ว้ตัวตัวแข่งแจ็หนึ่งเขาก็มาหนึ่งกิน จอพอดีเลยอยู่บ้านนะบุตบ้านขออะบ้ออยู่บงอิดย่าน้นำท่วมแห้งด้อยู่ท่ามันเป็นบุงนะเป็นบงงนบ้ายลายบ้านขอแช่แก็บุ้งนี่นาะเอาอยู่บ้านแกหัวมีเป็นบางบ่อนะ อยู่บ้านเราก็มีตามแคมวัดมันเป็นล่ามไปนี่เหี้ยมันมาเกิดแต่มันมาตัวนั่งห่มไม้ใหญ่กอไผ่อกอบกอหญ้ามันกินขาวกันเป็นปอนด๊กเป้องพี่น้อง ้กินโปรอิมจะเถื่อเข้าแซ่าบนาอไวตามิตเนเม็ดหนึ่งกับบรไดกินบร<ม>ไดกินใหีกนงะ เขาก็เขาอ่อนๆเดี๋ยวออกไปปลูกกักเทียมผัวเป็นผู้ใหดกินทั้งในผัวแม่พี่น้องปลูกกระเทียมปีนึงเลยติดตามเมึงคลิปด้วยพี่น้องเด้อติดตามเมึงคลิปลราปลูกกระเทียมเขาปลูกหัวใหญ่น้องมันเกิดธรรมชาติบหัวใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเอาในไปปลูกนะ จะกินพะกรโดนอยากเนื้อบ่มีเลยพะปกอกอยู่บ้านว่อยากกระเพราด้วยพะปกอกพะกรโดนเนี่ยก็มาไปมากินดาบกินเกาะเขจะไปเอารวบพะกรโดนกรโดนน้ำก็แซ่บเลยเพราะห้ามม มันออกด้านไปตามทางเลยโอ้ยเนอะแต่ว่าท้าม,มาหมักเอามาปลากระโดงมันผ่าผานนาลเนาะมันผ่ามันแดงเลยบุ๊คโอ้ยแสบแสบคือปลากระโดนมันมันกับใบหมักนุ่มพุกน,นะแซ่บคือกันเอามากินกับลาบกับก้อยสบาหมักมันหนีก,กินได้ล้เต็มเอามาปลาตุ๋นกินกับลาบกับแกง Kịp lạp gửi, kịp chèo gửi. Oi, y mèo phô mèo vino. Nguyên y mèo. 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 Nguyên หน่อยกินได้ก็ปวดอะไรแบนี้แต่หัวร่นเบาๆเนี่ยตรบาบายงยาวเลยว้าขี้ข้านดีขี้ข้านซานแตหัวร่นมันง่ <laughs> ยยยายเจ้าูวณบเจ้าว่าใช่ห่ือัปเห็นบคังในทีวีนะอ <laughs> โอ้ยโอเคลุกก่อนต้นเปนยากนี่ครบคนรู้เด้องพ่แม่เป็นน้องเด้อหน่อยกินยังบ่ได้เหรอคนใหญ่ไล่ปอบอยากเขาแห้งอยู่กินอยู่ดวงงาน่ได้กินได้เด้อเราเข้าตู้เย็นเด้อ จีเด้จีเดำดีเจเด็กเจ,จ,จตัวนี้คือปเภทเป็นใดไ่ะ ก็กินแหล่งกเพชรเป็นไรน้อแค่หน่อยวะแกจะห้นพวกเอเนไรนางเ่าดียวหนึ่งมือวานี่ซอกฮหนึ่งบดสองหน่วยสามหน่วยยังได้พบยังได้พบตัวมันมันตัวเฮามาหนึ่งซื้อก่อนยันมันบทนในแก่เนาะ อีแม่ลองอีแม่ถ่ายคลิปลูกนะครับยาวะโอเคตั้งเท่าไหร่เลยลูกยาตัวอีพ่อเดือนพ่อไปให้ดอกเตอร์ออเดอร์ให้ตัวอันยาสัก <Yes, sir. S 1> ตัวสีปุบโอ้อันดอกเตอร์ออเดอร์ให้เลยไม่เขาจะให้พร้อเมเดียวแหลนะเนาะมื่นจะไปเอาไดบ,นานบ้างอันมื่นคุณดอืมมื่นเคบอมไปนี่ ดีสบายดิพี่วะสิผาามูจะไปหากินข้าวบ่แม่ไปกินน้ำได้บ่เฮ้ยฟังเลยแม่อีแม่ไปกินน้ำได้บ่ฮะอันไดใครเสี่ยงเจสซี่บ่เหรอเอามากันเจสซี่ได้ยังยเจสซี่ฮะ จะเดี่ยมันบยเยยอดสุ่ะจะเดียมันบ่ลายเลียงหมู่คนเดียวอดาก็ดีแม่นึตัวทางน้นแม่หูเลียงแม่นึบ่โอเคอยู่ดีไมอันเท่าไหร่ละอันขายานหมู่จนวนไปหกฮะโอเครขอบใจเด้อาบย ลบยูส์นะ่ะ <c oughs> สบายดีพี่น้องเอ้าสิจบแล้วละ่ะเป็นหนัาหุ่นที่สิบมานนะเป็นการเข้ามาบอสสิาออนนะอืม <c oughs> um, thank you ชาเบ t a see you thank you ผู้บอสสิวายมิกา